โอเคครับ พบกับผมสายฟรี OPM ดันท็อปที่ 150 นะ สำหรับสายฟรีวันที่ 91 นะ นี่ครับ 155 ดันท็อป สู้คุณซันนี่หลิวไม่ได้ ใครจะไปสู้ได้อันดับหนึ่ง อันดับสองก็เป็นคุณไนท์คุงนะ สู้ไม่ได้นะ ดันท็อปมา จังหวะนี้ โอ้โห ของโคตรเยอะ ของแดงผมเพิ่งได้สองชิ้นเองอะ ส่วนคุณซันนี่หลิว โอ้โห เหี้ย หกดาวม่วง เฮ้ย ห้าดาวม่วง โอ้โห บ้าไปแล้ว กะจะเอาไม่มีอันดับ กะจะไม่เกิดเลย วันนี้ก็มารีวิวทีมพลัง 9,400,000 เพียงเท่านี้ เพราะว่าผมตัดคลิป ใช้เวลาตัดคลิปเยอะมาก พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยลงใหม่ ทีมก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาราชาทะเลลึกมาใส่อยู่ แล้วถ้าเราเติมจีนอนเราจะได้ลูกแก้วไหม ผมก็ยังไม่เติมเลย แต่ว่าที่แน่ๆผมแลกลูกแก้วได้ สามารถแลกลูกแก้วได้แล้ว โอเค ดันท็อปไปเรื่อยๆ ก็วันนี้ก็ดันพลังไปเรื่อยๆ ใน 150 ก็ยังดีครับ คลิปนี้ ผมไม่ได้ซีเรียสกับอันดับเท่าไหร่ ตอนนี้ซีเรียสแค่ตั๋วดำกับตัวละครที่เราจะได้ไหม เราจะได้เหมือนตัวละครเพื่อนไหม เมตา เกียโร เกียโรเนี่ย เราจะได้เกียโร แต่ว่าผมเล็งไว้เกียโรกับโบลอสนะ เอามาแบกทีมน่าจะได้นะ น่าจะใช้ได้ยาวๆ บัฟสปีดยังไม่ได้วะ ตอนนี้ขาดบัฟสปีด ถ้าบัฟสปีดได้ก็คือ โอ้โห ไหลเลยนะครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ สำหรับคนที่ดูคลิปก็ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณที่การติดตามการดูนะ กดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย ผมมาเร็วไปเร็ว